เดินมาที่เรามาที่เนยย่างเนย มีคนสัญญากับเรา กินฟู
ไม่เหมือนตอน
ตอนนี้เราเดินมาที่เรามาที่เนยย่างเนยแล้ว ข้างในบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปหาพี่เจ้าของร้านกัน ไป มีคนสัญญากับเราไว้ มีคนสัญญากับเราไว้ สวัสดีค่ะ
คนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ มาแล้วมาตามสัญญา มากันสองคนจริงๆอืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งไหน
ยังไม่มีที่นั่งอาจจะพากันนั่งตรงนี้หรือด้านบน
เดี๋ยวเรา
เออ นั่งข้างล่าง นั่งแถวๆนี้เลยไป นี่พี่เจ้าของร้านเขาเป็นเจ้าของร้านเขาดีลงานกับเราไว้แล้ว
ได้ชัวร์
ไม่เข้าเถอะ
จะมีหมูกระทะปิ้งย่างแล้วก็ย่างเนย
เอาสอง
ก็คือหมูกระทะ
เตาหนึ่งใช่ค่ะหมูกระทะแล้วก็ปิ้งย่าง
แล้วก็ปิ้งย่างทิชชู่ห่อละสิบบาทลูกค้ารับด้วยไหมคะ
สวยจังพูดเหรอก็สวยจริง
แม่งไอ้เหี้ยกุ้งกูร้อนเลย
กุ้งสุกแล้ว ข้างหนึ่ง
เปิดพัดลมมันจะไม่ปลิวมันกำลังจะตายเพราะผัก
นั่งตรงมือร้อนไหมร้อนเหมือนกันเดี๋ยวเรามากินเร็วกันไปเปล่า
ไม่เหนื่อยโอ้มีคีบแรงเดี๋ยวไข่มันไหลออก
ในไข่มัน
มันตรงหัวมันไง
เขาเรียกว่ามันหัว
ไข่มาซะ
นี่อยู่นี่
กูก็จับ
อ่ะ
มึงกูจับผิดทางมาตลอดกูเพิ่งเห็นโอ้
มันต้องอย่างนี้ อินฟูของแท้
กูน่ารัก
หืม
กูน่ารัก
มึงคิดว่า กูไปทำงาน ร้อยเอ็ดรอบเนี้ย แล้วกูไปคนเดียวบอกว่ามันจะเอาแฟนไปด้วยไหม
ก็น่าจะเอาไป
เพราะมันมีแค่กู อร่อยมากเลยค่ะต้องถ่ายคลิปก็จะหัว
อร่อยเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้หยุดงานกันเหรอวันเนี้ย
เพิ่งเอ่อเพิ่งเอ่ออะไรวะเพิ่งไป เพิ่งเลิกประชุมมา ไปประชุมอบรมการเรียนแต่งหน้า
มีหน้าละ
ใช่
เขียนคิ้วแบบ
ไปไปอบรมมาแล้วก็อาจจะมีอีกอยู่นี่แหละ เจ พี วันอาทิตย์หน้านี้ก็จะมีประชุมอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอบรมกิจกรรมอะไร ก็มีกิจกรรมมาเรื่อย
ทีมใช้ได้ไหมครับ
ๆอร่อยน้ำพริก
ซีฟู้ดเผ็ดไปเหรอ
แบบนี้แหละพี่มันไม่ค่อยกินเผ็ด
อ๋อกินเผ็ดไม่ได้
ใช่
ไม่เหมือนตอน ไม่ไม่เหมือนตอนดื่มเออ
ไม่เหมือนเมื่อคืน
introvert ตอนที่แบบ ไม่ได้ดื่ม
เอ้าก็โชว์มันเคยพูดอยู่ไงวันนั้นอ่ะ โอ๊ย
ฉันนะว่าวันนี้ฉันนั้นตายเสียก่อน ที่ไหน
อยากได้ขาตั้งกล้องอันไหนอะไม่ได้จะมา อุ้ย
ว่าชีสมันต้องเอาลงไปอีกน้ำแข็ง
ใช่ เอาลงใส่ตรงนี้ อุ๊ยบรรยากาศกลางคืนสวยมาก มาเอาอะไรอีก มาเอาอะไรอีก
ไม่รู้มาดูเฉย
อันนั้นไหม คือ ทำคือ นุ้งไม่เอาอันนี้ไปอ่ะหอมเจียว ส้มตำตำไทย ทำเองเลยเหรอ ปักเองด้วย คุณก็ทำสิ กินไหมล่ะ เผ็ดไหม เผ็ด อ่ะ เออกูใส่สองเอ็ด
ดูฟิลในกล้องเห็นอยู่บ้าง
เสร็จแล้วทุกคน อันนี้คือตำไทยที่เราใส่แค่น้ำปลาไม่ได้ใส่อะไรเลย สภาพที่เอาปูนี้ไปเสิร์ฟกันจ้า ชิมส้มตำหน่อย มองไม่เห็น
คนที่ไหนจะมาเรียนเรียน
อืม จริง
หนูเพิ่งไปจะเก็บตังค์ไว้เที่ยว ขนาดหนูจนหนูยังไปเที่ยวทุกวันเลย
ทุกคนคือตอนนี้เรากินอิ่มมาก แต่ว่ายังไม่หมดนะ ยังเหลืออีก กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดตัว กินกินเจ็ดตัวนี้เสร็จก็อิ่มก็น่าจะเก็บตังค์เลย
จำไว้เลย
อืม อืม อร่อย ใช่ไหมไม่แกะมันหัวมันมันเยิ้ม ไม่คิดว่า พี่หนิงจะเดินมาจ่ายตังค์ให้เรา พี่หนิงก็จะเดินมาคิดตังค์ให้เรา
ไม่
ให้เด็กเสิร์ฟมาคิด
ว่าไม่
ไม่ยอมให้เธอลำบากแต่ไปนั่งตัดตกเบ็ดอย่างเงี้ย ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงด้วยว่ะ นี่คือบรรยากาศที่เรากินหมดแล้ว เขาก็พากันทยอยเก็บกันไปหมดแล้วนะคะ เนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะต้องไปใช้แอปแต่งหน้าให้ก่อนนะโทรมมาก โทรมทั้งคู่เรื่องผมไหม กินอิ่มแล้วทุกคน แล้วก็อาจจะจบคลิปลงเท่านี้เลย ก็พาทุกคนมากินจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้ทำงานมาทั้งวันมาก วันนี้เราทำงานมาทั้งวันแล้วนะคะ แล้วเราไปตัดคลิปก่อน กลับบ้านไปตัดคลิปไปอาบน้ำแต่งตัวนอนเท่านั้นนะคะ ไม่ไปไหนทั้งสิ้น เฮ้อไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชม